น้องหยก
สวัสดีค่ะน้องโยกฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหยกครับ
โอเค น้องหยกขา
หยกอายุเท่าไหร่คะ
อายุ15แล้วค่ะ
15
15
มีอะไรเอ่ยวันนี้
หยกมีอะไรบ้างมา
คือว่าหนูอยู่กับทางฝั่งแม่ค่ะพ่อแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะ
หนูอยากเรียนต่อค่ะแต่ว่าทางฝั่งแม่ไม่มีเงินที่จะส่งต่อค่ะเลยจะไม่ส่งเรียนต่อใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลยไปบอกกับเขาว่าหนูขอไปอยู่กับพ่อได้ไหมหนูจะได้เรียนต่ออะค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้เขาตอบหนูมาว่าเขาไม่ให้หนูไปอยู่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะเขาไม่ได้ให้เหตุผลอะไรมากขนาดนั้น
อืม
พ่อกับแม่ถูกกันไหมตอนเลิกกัน
ไม่ค่ะแย่
เริ่มไม่ดี
เลิกใช่เลิกไม่ดีค่ะ
หนูอยู่กับคุณแม่ตั้งแต่ท่านแยกทางกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่กับยายค่ะส่วนแม่ก็ช่วยบ้างค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ชั้นอะไร
อยู่ม.3แล้วค่ะ
ก็คือจะต้องขึ้นมปลาย
แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องเข้า เดี๋ยวมันเข้ามปลายแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเขาก็ไม่ให้ไปอยู่กับคุณพ่อ
ใช่ค่ะไม่ให้ไปอยู่กับพ่อ
อืม
แล้ว วัน เมื่อ หลายอาทิตย์ก่อนเลยค่ะเขาพาหนูไปหาพ่อใช่ไหมคะเพื่อที่จะขอตังค์
ค่ะ
เขามาช่วยทำทุนค้าขายต่อค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยถือโอกาสคุยกับพ่อว่าช่วยส่งหนูเรียนต่อได้ไหม
อืม อืม
เขาบอกว่า เขาไม่ส่งหนูเรียนต่อค่ะถ้าหนูอยู่นี่แต่เขาให้หนูอะไปอยู่กับเขาแทนค่ะ
อื
เพราะ
อืม
ม
ว่า เขาต้องการคนช่วยด้วยค่ะเขาขายของเหมือนกันเขาก็อยากให้หนูไปช่วยเขาเหมือนกันค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อรู้ไหมคะว่าคุณแม่ไม่อยากให้ไปอยู่ด้วย
รู้ค่ะ บอกเขาแล้วเรียบร้อย
เออเออแล้วพ่อว่าไง
เขาว่าไงคะ
พ่อก็บอกว่า พ่อก็แม่เขาเป็นคนที่ ไม่ฟังใครอะค่ะเหมือนเขาจะฟังแต่ตัวเองอะไรประมาณนี้พูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง
อืม อืม
แล้วพ่อเขาก็บอกว่า ถ้า จบแล้วเอาสมมติรับวุฒิเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เก็บเสื้อผ้าไปหาเขาเลยค่ะ
อืม
ประมาณนี้
คือพ่อคือเปิดกว้างเต็มที่
ใช่ค่ะ
อืมอยู่กับแม่แล้วไม่มีความสุขอยู่กับพ่อมีความสุขมากกว่าถูกป่ะคะ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืมต่อให้พ่อไม่ส่งเราเรียน ไม่มีเงินส่งเราเรียนอยากอยู่กับพ่อหรืออยากอยู่กับแม่คะ
อยากไปอยู่กับพ่อค่ะ
อืมโอเค
ทางนี้ค่อนข้าง toxic มากเลย
อืม
อืม
โยกครับในความหมายของคำว่าส่งเรียนต่อนี่คือม.4 นี้เลยป่ะที่คุณแม่ไม่มีเงินส่งละ
ใช่ค่ะเขา
ก็คือจะต้องหยุดเรียน
ใช่ค่ะหยุดเรียนแล้วก็ไปหางานทำอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือคุณแม่บอกเลยแจ้งเลย
ใช่ค่ะเขาพูดประมาณว่าถ้าต้องไปกู้หนี้ยืมสินให้มาเรียนก็ไม่เอาด้วยหรอกค่ะประมาณนี้
อืม
เอางี้อ่า เราจะเข้าความปรึกสิ่งที่อยากถามพวกเราคืออะไรครับหยก
อืม
ถ้าสมมุติหนูหนีไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะดีไหมอะคะหรือมันจะไม่ดี
หนีไปไหนอะหนีไปอยู่กับพ่อ
ใช่ค่ะ
หนีไปอยู่กับพ่อตามกลับได้
ใช่
ถ้าคุณแม่จะสู้ด้วยกฎหมายนะ
เขา เขาก็ตามกลับ แล้วหยกจะทำยังไง
หรือหยกคิดว่าเขาจะไม่ตาม ต้องถามหยกว่าหยกคิดว่าตามไหม
หนูคิดว่าเขาไม่น่าตามอะค่ะเพราะว่า
ก็เลี้ยงก็ไม่ไหว
เขา เขาแค่จะมาตามด่าเฉยๆอะค่ะน่าจะโทรมาด่าอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะถามพวกเราก็คือถ้าหนีไปจะดีไหมถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ต่อให้ได้เรียนหรือไม่ได้เรียนวันเนี้ยหยกไม่ได้อยากอยู่กับแม่
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เออ
หยกไม่มีความสุขเลยใช่ไหมอ่ะพี่อยากดูชัดๆไม่มีความสุขเลยใช่ไหมที่อยู่กับคุณแม่เนี่ย
มันก็มีความสุขบ้างค่ะแต่บางที เขาอะค่ะ
toxic มากกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีลูก กับ ฝั่งครอบครัวใหม่เขาแล้วด้วย
อ้าว
อ้าวคือแม่มีครอบครัวใหม่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอ้
แสดงว่าเรามีพ่อเลี้ยง
ใช่ค่ะมีพ่อเลี้ยงค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็มีลูกด้วย
มีค่ะประมาณ
เขาส่งลูกเขาเรียนไหม
ส่งต่อค่ะ
ลูกเขาอายุเท่าไหร่คะ
คนรองหนูอยู่ประมาณป.5 ได้ค่ะ
แต่เขามีเงินส่งต่อ
อ๋อแต่เขายังไอ้นี่ยังส่งฟรีอยู่ไงรัฐบาลยังจ่ายให้อยู่อ่ะ
หมายถึงว่า พ่อใหม่หมายถึงพ่อเลี้ยงก็มีลูกติดใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะอันนี้ลูกที่มีด้วยกัน
เขา มีลูกใหม่เลย
โหมีลูกใหม่เลย
ครอบครัวใหม่เลยแล้วพ่อเลี้ยงความสัมพันธ์พ่อเลี้ยงกับเราเป็นไงมั่ง
ก็โอเคดีค่ะเข้ากันได้
ไม่มีอะไร
แล้วเขาทำงานเขามีตังค์ไหมพ่อเลี้ยง
เขามีแต่เขาก็ส่งแค่ลูกเขาอะค่ะ
ก็ว่าเขาไม่ได้
อืม
มันก็เขาก็ส่งแค่ลูกเขาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
โอเคถามใครก่อนดีครับหยกอยากปรึกษาใครก่อน
เริ่มจากคนไหนเลยก็ได้ค่ะ
งั้นพี่ก่อนก็ได้นะครับพี่เผือกนะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าหนีไปมันดีไหมมันก็วัดดวงเนาะ
ค่ะ
สำหรับพี่พี่ก็มองว่า50-50แหละตามกลับหรือไม่ตาม มันก็วัดใจอะแต่ว่าหนึ่งคือมันน่าจะ ถ้าฟังแค่นี้จากที่ หยก เล่าให้พวกพี่ฟัง ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าหยกคงอยากจะไป
อืม
เออนะตอนนี้ พี่ก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่หยกประเมินทุกอย่าง หยกก็คงมองแล้วว่าบ้านนู้นน่าจะมีความสุขกว่าดีกว่าได้เรียนอะไรก็ตาม แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าหนีไปไม่ได้อะหยก เป็นไปได้ไหมที่3 ปีเนี้ยลองต่อรองกับคุณพ่อดู3 ปีเนี้ยขอเรียนให้มันจบมัธยมก่อน พ่อช่วยโอนมาก่อนได้ไหม แล้ว พอจบมัธยมพอช่วงที่เข้ามหาลัยเนี่ย หยกเองก็จะเริ่มโตขึ้นเดี๋ยวก็จะ18ละ แล้วก็พอ20บรรลุนิติภาวะมันอาจจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองคล่องตัวขึ้นก็จะได้ไปอยู่กับพ่อได้พอจบมัธยมแต่ถ้าระหว่างนี้แม่เขาไม่ยอมจริงๆเนี่ยขอให้ได้เรียนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมหาลัยว่ากัน เออ เพราะฉะนั้นตอบคำถามนะไปหนีไปดีไหมมันดีกว่าสำหรับหยกแน่ๆแต่วัดใจคุณแม่ ว่าเขาจะตามคืนไหม
ค่ะ
หรือทางเลือกที่สองถ้าหนีไม่ได้ลองต่อรองกับคุณพ่อดู
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ความเห็นของพี่นะต่อไป
มีคนตั้งประเด็นอีกอัน
ค่ะ
พี่เติ้ล
นึงที่น่าสนใจก็คือว่าการที่แม่มีหยกเอาไว้อะใช้ต่อรองในการขอเงินกับพ่อได้
มีสิทธิ์
ก็ไม่รู้ไง
แล้วที่พ่อจะเอาหยกไปก็คือกูก็ไม่ได้อยากให้แล้ว
เขาไม่อยาก ไม่ได้อยากจ่ายส่วนอื่นนอกจากให้ไป
อืม
อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่
เรียน
มีสิทธิ์
ที่ดูจะเป็นไปได
น่าสน้ใจ
ก็เราก็ไม่รู้อีก
อืม
detail ครอบครัวเขา
เพราะว่า เลิกกันแบบ ไม่คุยกันแต่แม่ยังไปขอตังค์ได้เนี่ยก็คือตัว
อืม
อืม
ประกันน่าจะเป็นหยกแหละ
อืม คือ พอฟังอ่ะพี่วัดจากความรู้สึกของหนูแหละหยกว่าหนูมีความสุขหรือหนูไม่มีความสุขอ่ะ
อืม ใช่
ซึ่งที่ไหนที่หนูมีความสุขพี่ก็อยากให้หนูไปอยู่ที่นั่นน่ะแต่อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย
อืม
เหมือนหนูไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอ่ะมันมีผู้ใหญ่สองคนที่เหมือนเขา ใช้สิทธิ์ความเป็นพ่อเป็นแม่ในการแล้วเราก็ไม่รู้อย่าง detail ที่เราบอกว่า เขาใช้หนูเป็นเครื่องมือในการต่อรองอะไรกันอยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเขาเราทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยทีเนี้ยพี่ก็จะมองในแง่ว่าแล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้หนูได้เรียนต่อ ก็เลยมองในมุมว่าถ้าไม่ใช่แบบพี่เผือกที่ว่าไปขอยืมเงินพ่อก่อน
อืม
สมมติพ่อเขาไม่ให้นะ
อืม
ถ้าเขามีเหตุผลว่าอ้าวถ้าจะไปอยู่เขาก็ต้องเอ้ยถ้าจะเอาเงินเขาก็ต้องไปทำงานให้เขาอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าหยกอาจจะต้องกู้กยศเรียน
อืม
อันนี้ทางออกเพื่อให้ได้เรียนหนังสือนะ
อืม
ลองคุยกับคุณครูดูอ่ะพี่ว่าบอกคุณครูเลยแม่ไม่ยอมส่งหนูเรียนแต่หนูอยากเรียนหนังสือ
เออ
เขาจะพยายามหาทางเองหรือไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าหยกเรียนดีหรือเปล่า
เออผลการเรียนหยกเป็นไงอ่ะ
โรงเรียน ใช่โรงหยกเรียนดีไหมคะ
ได้ประมาณ3ได้ค่ะ
โอเค
เออโรงเรียนอาจจะมีทุนให้หนูสอบก็ได้นะ
อ๋อ
ชิง
เออ
ค่ะ
ทุนน่ะ
เออเออ
หนูลองพยายามก่อนเหมือนแบบถ้าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะเรายังไม่รู้เลยแต่ว่าอันเนี้ยลองดูว่า
เออ เออ
ถ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงลองดูนะคะอันนี้
คือถ้าใน3 ปีนี้ยังต้องอยู่ตรงนี้อะนะก็ต้องหาวิธีเรียนอ่ะลูก
ใช่
ได้ค่ะ
อืม
อืมอืม
ค่ะพี่หอมค่ะ
อ่ะ พี่หอม
อ่ะจากประสบการณ์เด็กที่หนีออกจากบ้านเนาะบ้านที่มัน toxic อะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องอยู่
อืม
พี่ออกตอน15เหมือนกัน แล้วพี่ก็ทำอย่างหยกก็คือว่าไม่อยากอยู่กับพ่อ toxic ชอบดุชอบตีพี่ก็ไปอยู่กับแม่สุดท้ายพ่อก็ตามกลับพ่อไม่แค่โทรอะแค่รู้ว่าเราอยู่กับแม่แล้วบอกกลับมาเดี๋ยวนี้แค่นั้นเราก็กลับแล้วอะ
กลัว
กลัวกลัว
อืม
แล้วก็กลับ เบื้องต้นพี่แนะนำอย่างนี้ให้ไปอยู่กับพ่อก่อนสมมุติว่าเราไปอยู่กับพ่อแล้วพ่อส่งแม่ไม่ตามอันนี้จบเลย สบายอยู่ทางนั้นไปเลยสบายใจด้วย แต่ถ้าเกิดคุณแม่ตามให้กลับ มันก็จะเป็นลูปพี่เลยว่าถ้าแม่ตามอาจจะต้องกลับ หรือให้พ่อกับแม่เขาคุยกันอะแล้วมีบทสรุปยังไงถ้าพ่อบอกให้เรากลับเราก็ต้องกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเรากลับเราทนอยู่ในบ้านนี้นะ ในวันที่เราสามารถทำงานหาเงินได้เองอะออกจากบ้านนี้ แล้วก็ไม่ต้องอยู่กับพ่อก็ได้ก็ใช้ชีวิตอยู่เองข้างนอกเบื้องต้นอย่างนี้นะคะไปอยู่กับพ่อก่อนถ้าพ่อส่งเรียนแม่ไม่มีปัญหาอันนี้จบเลยหยกจะกลายเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตที่แบบปกติ
อืม
หรือกับอีกหนึ่งทางนะพูดกับแม่ไปเลยว่าที่ไปอ่ะเพราะแม่เป็นคนอารมณ์ร้อนแม่มีปัญหาแบบนี้แบบนี้และหยกอยู่กับแม่แบบนี้ไม่ได้แม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะถ้าแม่ไม่เปลี่ยนตัวเองวันหนึ่งหยกจะไม่อยู่กับแม่เหมือนกัน
ได้ค่ะ
คือทั้งหมดที่พี่ให้ไปอ่ะ เป็นเรียงลำดับ1 2 3นะทีละ step
อันไหนที่ต้องทำก่อนอันไหนที่ต้องท
ทีละ step แต่สิ่งที่เป็น step แรกที่อยากให้ทำคือคุยกับแม่ก่อนนะถ้าสมมติแม่คุยไม่รู้เรื่องจริงๆเราค่อยเป็น step ต่อไปว่ากูอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
อืม
ำนะคะ
ค่ะ
ไปเป็นกำลังใจนะ
ขอให้โชคดีนะคะน้องโยก
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆมากเลยนะ
ค่ะ
คร
คะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ